สวัสดีครับเมนูแคมปิ้งครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู หมูหมึกลวกจิ้มกันนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากการต้มน้ำไว้สำหรับลวก หมูกับปลาหมึกของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เกลือป่นลงไปในน้ำสักเล็กน้อยนะครับตอนลวกหมู เพื่อจะได้ทำให้หมูของเรามีรสชาตินิดหน่อยนะครับ พอน้ำของเราเริ่มเดือดนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาหมูใส่ หมูที่ผมใช้เป็นหมูสไลด์นะครับ ซื้อมาจากแมคโครเลย ใส่ลงไปแล้วคนๆให้หมูมันไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ลวกไม่ต้องนานมากนะครับเอาแค่พอให้มันแบบสุกนะครับถ้าลวกนานเกินแล้วหมูมันจะแข็งนะครับ จริงๆหมูสไลด์ที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับคือมันค่อนข้างที่จะบางมากนะครับแค่เราจุ่มลงไปโดนน้ำร้อนนะครับแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วนะฮะเพราะงั้นเราก็จะไม่ใช้เวลานานในการลวกนะครับ พอหมูของเราเริ่มสุกได้ที่นะครับผมก็จะตักขึ้นมาแล้วก็เอาไปพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ถ้าดูจากในคลิปนะครับจะเห็นว่าผมลวกหมูไว้เยอะมากนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจจะกินแทนข้าวเลยนะครับ หลังจาก เอาหมูไปพักไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต้มปลาหมึกทิ้งไว้กันนะครับ ปลาหมึกเนี่ยผมได้เป็นหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับซึ่ง หน้าตามันก็เหมือน หนวดเอเลี่ยนหรือสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างนะฮะซึ่งสังเกตตามแมคโครที่เขาวางขายผมว่ามันไม่ค่อยมีคนซื้อกินนะ ผมเห็นมันวางอยู่ผมก็เลยลองซื้อมาดูนะครับว่า เราจะมาทำอะไรกินดู จากการที่เราหาข้อมูลของหนวดปลาหมึกยักษ์มานะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหนียวนะฮะเพราะงั้นผมก็จะต้มไว้นานหน่อยนะครับผมต้มทิ้งไว้เลยครับแล้วก็ในระหว่างที่เราต้มหนวดทิ้งไว้เนี่ยเราก็มาทำเป็นไอตัวน้ำจิ้มนะครับ เริ่มจากการ เอาพริกนะครับ ผมจะเอาพริกมาหั่นให้มันเป็นชิ้น จะได้แบบปั่นง่ายนะให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ หั่นพริกเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็กระเทียมนะครับกระเทียมนี่ผมก็จะเอามาตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอาไปปั่นในเครื่องปั่นมือนะ แล้วก็กะปริมาณเอานะครับว่าจะใช้มากใช้น้อยขึ้นอยู่กับ ปริมาณหมูสไลด์กับหนวดปลาหมึกของเรานะครับว่าเราจะใช้เยอะไหม หลังจากนั้นก็เอาพริกกับกระเทียมนะครับไปปั่นเลยครับ ปั่นไปก็คอยสังเกตดูความละเอียดของตัวพริกกับกระเทียมนะครับว่าเราชอบละเอียดมากน้อยแค่ไหน ของผมได้ที่แล้วผมก็จะเอาพริกกับกระเทียมที่เราปั่นเนี่ยมาใส่ถ้วย เพื่อที่จะได้ผสมน้ำจิ้มในถ้วยนี้ไปเลยนะครับ เพราะงั้นเรามาเริ่มปรุงน้ำจิ้มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมใส่น้ำตาลไป1ช้อนผงชูรสลงไปนิดหน่อย น้ำปลานะครับลงไปประมาณ2ช้อนครึ่งนะครับ น้ำปลานี่ก็แล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วก็ผมมีน้ำกระเทียมดองนะใส่ลงไป1ช้อนถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแล้วก็จากนั้นก็เป็นมะนาวนะครับ มะนาวเนี่ยผมไปซื้อของชาวบ้านมานะลูกใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็น้ำเยอะมากนะครับ ถ้ากับปริมาณก็จะใส่ไปประมาณสัก2ช้อนครึ่งนะครับ พอๆกับใส่ปริมาณเท่าๆกับน้ำปลานะครับ หลังจากนั้นก็คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะครับลองชิมดูนะครับถ้าเกิดขาดเหลืออะไรก็ ปรุงเพิ่มได้เลยนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ต่อไปเราก็เอาหนวดปลาหมึกนะครับของเราที่ต้มทิ้งไว้เนี่ยผมเอาไปล้างนะครับดูนะฮะหน้าตาออกมาน่ากลัวมากนะครับหน้าตาเหมือนไม่น่าจะกินได้ด้วยซ้ำไปนะ ทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ผมก็จะมาทำการ เตรียมพวกผักนะครับที่เอาไว้กินแก้มกับ หมูสไลด์ของเรานะผมเอาคะน้านะต้นคะน้านะครับมาปอกเปลือกให้เหลือแต่แกนข้างในนะครับ แล้วก็ ใส่เอาน้ำแข็งแช่น้ำไว้นะครับเพื่อที่จะได้แช่ผักของเราครับให้มันกรอบนะครับ กะหล่ำปีซอยนะครับ เราก็กะปริมาณเอาตามที่เราต้องการนะฮะ ชอบมากก็ เยอะหน่อยนะครับ พอได้แล้วก็เอาใส่จานไว้เลยนะครับแล้วก็มาหั่นแตงกวานะครับ ตามใจชอบนะครับแตงกวาผมก็จะเอาแช่น้ำไว้เหมือนกัน นะหลังจากนั้นเราก็ มาเตรียมหั่นปลาหมึกของเรานะฮะหนวดปลาหมึกของเรา นี่นะครับโอ้โหหน้าตาน่ากลัวนะฮะ หั่นเป็นชิ้นไม่ต้องหนามากนะครับเพราะว่าไอตัวหนวดปลาหมึกยักษ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวนะฮะต่อให้เราต้มนานแล้วผมก็ว่ามันยังเหนียวอยู่นะฮะแต่ก็ นั่นแหละครับเราก็ต้องลองนะครับของแบบนี้ ไม่ลองเราจะไม่รู้เลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะไอตัวหนวดปลาหมึกยักษ์เนี่ยนะครับ พอเราหั่นออกมาเป็นชิ้นแล้วนะครับไอความน่ากลัวของหนวดปลาหมึกเนี่ยมันก็จะลดลงไปเยอะเลยนะครับผมว่ามันดูน่ากินอยู่นะฮะพอได้อยู่นะครับ พอเราหั่นหนวดปลาหมึกเรียบร้อยนะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดมีดกับเขียงกับโต๊ะของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาหมูสไลด์ที่เราลวกไว้นะมาจัดลงจานเลยนะครับ ก็ คีบใส่ไปเลยนะเพราะว่าจะเอามากเอาน้อยยังไงพอจานผมเล็กด้วยนะแต่ผมยัดไปเต็มที่เลยนะ พอใส่จานเรียบร้อยนะครับหมูที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราแยกไว้ก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงเราก็ กินทั้งคืนนะผมเอาเป็นกับแกล้มของผมทั้งคืนเลยนะวันนี้ หลังจากเอาหมูใส่จานเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมา เตรียมเรื่องผักนะฮะผักแกล้มเนี่ยนี้เป็นคะน้าที่เราแช่เย็นไว้นะครับกรอบมากนะครับคะน้าที่ผมแช่เย็นไว้คะน้า เอาคะน้านะครับจัดใส่จานนะครับแล้วก็ เตรียมผักอื่นๆที่เราหั่นแช่ไว้นะเอามาลงจานได้เลยนะครับ ชอบอะไรก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับอันนี้เป็นยอดคะน้านะ จริงๆไม่ใช่คนกินผักด้วยนะครับผมเนี่ยแต่ว่าเพื่อคอนเทนต์นะ มันก็ต้องแบบจัดจานให้สวยงามนิดนึงนะครับอันนี้แตงกวานะครับ ใส่ไปให้มันล้นไปเลยนะครับเพราะจานเราเล็กนะ ใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะครับลงไปในจาน หลังจากนั้นนะครับเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็ ราดน้ำจิ้มของเรานะลงไปเลยนะครับ ราดลงไปได้เยอะๆเลยนะครับ เอาให้มัน ชุ่มฉ่ำไปเลยนะครับ หรือจะเหลือน้ำจิ้มแยกไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าเรายังมีหมูที่เหลืออยู่เนี่ยครับก็เอาไว้แยกจิ้มต่างหากได้นะครับ อันนี้ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหมูหมึกลวกจิ้มของเรานะครับ หน้าตาออกมาดูดีเหมือนเคยนะครับ เราทำอะไรออกมาก็ดูดีไปหมดนะเหมือนหน้าเราเลยนะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเมนูหมูหมึกลวกจิ้มเมนูง่ายๆนะครับเมนูแคมปิ้ง ใครทำก็ได้ไม่ยุ่งยากนะครับ แค่ทำน้ำจิ้มราดลงไปนะครับเป็นกับแกล้ม ชั้นดีเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามช่องเมนูแคมปิ้งไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP หน้าผมจะ เอาเมนูอะไรมาทำให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ